สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ วันนี้มาดูของหายากนะครับ ของมงคลของเมตตาของหลวงพ่อครูบาวังวัดบ้านเด่นนะครับ เทพเจ้าแห่งความเมตตามหาเสน่ห์แท้ถึงยุคนะครับ เรามาดูผ้ายันของหลวงพ่อนะครับ ผ้ายันม้าเสพนางที่มีชื่อเสียงที่สุดของหลวงพ่อนะครับ ผ้ายันอันดับหนึ่งของประเทศนะครับ ผ้ายันม้าเสพนาง นี่นะฮะ ผืนสุดยอดครับ ผืนพิเศษนะ ผืนใหญ่มากอันนี้ครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ YouTube พระเครื่องเมืองตากกรเมืองตากนะครับ หรือ ต้องการติดต่อเบอร์โทรหรือแอดไลน์นะครับ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า สอง ห้า หก แปด หนึ่ง นะครับ ลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ Facebook ก็จะเป็นกรเมืองตากภพธรบุญวงศ์ เพจก็จะเป็นหลวงพ่อครูบวงเทพเจ้าแห่งความเมตตามหาเสน่ห์แท้ถึงยุค เครื่องรางเมืองตาก ร้านพระเครื่องกรเมืองตากนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ม้าเสพนางอินแก้ว เนี่ยนะฮะ สุดยอดครับ สุดยอดจริงๆครับ ผืนนี้ แต่ ขออนุญาตลูกค้าครับ เอามาไลฟ์ให้ดูนะครับ เพราะว่าร่วมกันศึกษานะครับ ผืนนี้ ไปญี่ปุ่นแล้วครับ ปิดไปญี่ปุ่นแล้วนะครับ <coughs> นี่นะฮะ สุดยอดความเข้มขลัง นี่นะฮะ ชัดแจ๋วอย่างนี้ครับ คนส่งมาถามเยอะมาก ของเล่นมีหลายฝีมือนะครับ แบบนี้ อย่างนี้เรียกว่าแท้ดูง่ายแค่พลิกฝ่ามือนะครับผม ฝากติดตามนะครับ ศึกษาดูในเพจนะครับ ใน playlist นะครับ นี่นะฮะ ลงไว้ให้เพื่อนๆสมาชิกได้ศึกษากันนะครับ สุดยอดจริงๆครับผืนนี้ ความใหญ่ประมาณห้าสิบ ห้าสิบสามเซนนะฮะ ห้าสิบเซนนิดๆ ยี่สิบนิ้วครับ ปกติก็สิบห้านิ้วก็ถือว่าใหญ่แล้วนี่ใหญ่มากครับ สุดๆนะฮะ ดูหน้าเทวดาครับ หล่อมาก ทางเหนือเขาจะเรียกรุ่นม้าเทวดาหล่อนะครับ เป็นเขียนมือ เขียนมือนิยมนะครับ กึ่งพิมพ์กึ่งเขียนมือนะครับ ของเก๊ทำได้ยากครับแบบนี้ <coughs> นี่นะฮะ เสือกินนมวัวที่มันเป็นไปไม่ได้ครับเนี่ย ด้านนี้หนูกินนมแมว ด้านนี้จะเป็นม้าเสพนางนะครับ นกคุ้มป้องกันคุ้มครอง ป้องกันภัยนะครับ แล้วก็วัวเสพนางนะครับ ต้องมีความคมชัดนะครับ นี่นะฮะ อักขระเลขยันต์ เอาเป็นดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ ของเล่นเยอะมากครับทุกวันนี้ ส่งมาถามบางคนยังไม่เข้าใจครับ เยอะของเยอะมากของเล่นมาก เยอะมากๆครับ อย่างนี้เรียกว่าแท้ดูง่ายแค่พลิกฝ่ามือครับ ดูครับความคมชัดของหน้าเทวดานะครับ นี่นะฮะความคมชัดของม้าเสพนางนะครับ นี่นะฮะ ยังไงก็ปรึกษากันดูนะครับ สอบถามมา ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า สอง ห้า หก แปด หนึ่ง ครับ โทรมาปรึกษาหรือว่าแอดไลน์มาปรึกษาสอบถามได้ครับ สุดๆจริงๆเลยฮะผืนนี้ ต้องเงินถึงใจถึงครับแบบนี้สุดยอด ไม่ธรรมดาครับผืนนี้ ฝากติดตามนะครับ Facebook กรเมืองตาก ภพธรบุญวงศ์นะครับ เพจหลวงพ่อครูวังเทพเจ้าแห่งความเมตตามหาเสน่ห์แท้ถึงยกเครื่องรางเมืองตากนะครับ ม้าเสพนางอินแก้วนะครับ เนี่ยฮะแบบนี้เรียกว่าแท้ดูง่ายแค่พลิกฝ่ามือครับ เอาเป็นคร่าวๆครับ ไม่ได้ เจาะลึกมากนะครับ สุดๆนะครับผืนนี้ เกินคำบรรยายครับ นะฮะ ใหญ่มากครับ นะฮะ เดี๋ยวก็ไม้บรรทัดมาวางเลยฮะบรรทัดยาวเลยฮะนี่ฮะ สุดยอดแห่งความเมตตามหาเสน่ห์นะครับ หลวงพ่อครูวังเทพเจ้าแห่งความเมตตามหาเสน่ห์ วัดบันเด่นจังหวัดตากนะครับ อิยะปิยะอิยะอิถีนารีนะครับ งานบ้านจัดสรรงานกลางคืนอย่างเงี้ยครับ ตัวจริงเสียงจริงครับ เอามาให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูได้ศึกษากันนะครับ ยังไงก็ทักทายกันมาได้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ พบกับผมกรเมืองตากนะครับ สวัสดีครับ